วันนี้ก็เป็นโอกาส อีกหนึ่งบุญ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของเธอ เพราะว่า แต่ละร่างแต่ละสังขาร ก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เหมือนกัน วันนี้ก็จะขอเชิญหนูธนกไมตรี เธอก็อยู่พานทองชลบุรีนี่เอง ขอเชิญหนูธนกได้แชร์ประสบการณ์ ชีวิตที่ว่าตนเองนั้น มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอย่างไร ขอเชิญแชร์เป็นทานด้วยจ้ะบัดดีจ้าหนูธนกไมตรี
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อทติโสรีนะคะแล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์ปู่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
จ้า
แล้วก็ชาวจตุธรรมนางฟ้าเทวดาทุกท่านนะคะดิฉันนางชนกมาจีจิตนะคะอยู่จังหวัดชลบุรี ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ทิพโอสถของหลวงปู่นะคะ พอดีหนูก็ฟังอยู่ในห้องทำแล้วก็ฟังสมาชิกทุกท่านที่ ได้ใช้ทิพโอสถมาแชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็เลย ไลน์ไปถาม อาจารย์ปู่นะคะ ว่า อาการหนูน่ะเป็นอย่างนี้ โอ้ย
มันมีแดงเสือกอะ
มัน ก็จะปวดเมื่อยตาม ร่างกายนะคะแล้วก็จะปวดแบบกดไม่ถูกจุดแล้วทุกเดือนเนี่ยก็จะต้องไป เข้ารับการนวดบำบัดจากแพทย์แผนไทยด้วยการกด คลายเส้น จนระบมไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ กินยาอะไรก็ไม่ค่อยหาย จนมาเริ่ม ได้ทิพโอสถมาจากหลวงปู่ก็เริ่ม ลองกินดู แล้ว ก็ หายไป โดยตัวเองก็สังเกตว่าอาการนี้มันเริ่มไม่ค่อยมีไม่ค่อยล้ากลับมาจากทำงานกลับมาถึงบ้านก็ ไม่ปวดเมื่อยตามน่องหรือว่ากระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เราก็เอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่าจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคือเราเริ่มกินติดต่อกันมา7 วันอาการก็จะเริ่มเหมือนกับ ไม่ปวดเมื่อยตามตัวเหมือนที่เราเคยเป็น แล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่เหนื่อยง่าย ก็เลยลองหยุดไม่ทานต่อ ก็ลองดูว่าเอ๊ะมันใช่ไหมอะไรเงี้ยเราคิดไปเองไหม ก็เลยหยุดลองไปสักพักหนึ่ง ทิ้งช่วงไปในจังหวะที่ทิ้งช่วงไปก็ห่างอยู่ประมาณอาทิตย์อะค่ะแล้วก็เริ่มมีอาการเหมือนกับเริ่มกลับมาอีก จนได้มาไลน์ถามอาจารย์ปู่ก็บอกว่าให้กินติดต่อกันเพื่อที่จะให้ ให้หายขาดไปเลยให้เหมือนกับ ให้ยาทิพโอสถเนี่ยเข้าไปช่วยเราได้ตลอดโดยที่ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้ทานปฏิปต่อนะคะ อันนี้หนูก็กลับมา ทานเหมือนเดิมแล้วก็เริ่ม ไม่ทิ้งช่วง คือเช้ากลางวันเย็นคือก่อนนอนก็จะทานมากกว่าเดิมเพื่อที่จะมีความรู้สึกว่า ลองดูอีกทีที่ว่าเราคิดไปเองไหมเรา ได้ทานปฏิปต่อขนาดนี้แล้วอาการนี้หายไปไหมพอหนูได้ทานติดต่อกัน ทุกมื้อที่ เช้ากลางวันเย็นอาการปวดเมื่อยในกระดูกที่เรากดแล้วเรากดไม่ถึงอย่างเงี้ยก็หายไปจริงๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่า มันใช่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราได้เจอในสิ่งที่เราคิดว่าเราหายาที่จะทำให้ตัวเราหายเจ็บปวด ในเรื่องของการปวดตามกระดูกตามน่องขาอะไรที่หนูเป็นอยู่นะคะ วันนี้หนูก็เลยมาแชร์ให้ฟังในส่วนที่หนูเป็นอยู่นะคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปู่นะคะที่ให้หนูได้ผ่อนจ่ายด้วยเพราะหนูก็ไม่ได้จ่ายอาจารย์ปู่เป็นราคานะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ปู่สวัสดีค่ะ
นะมันก็เป็นเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่ง